โอเคทุกคนสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเปิด เอ่อ Neuvillette กัน อ่านว่าถูกปะเนี่ย <laughs> ก็ตอนเนี้ยคือวางไว้ว่าตรงนี้จะไม่เปิดเว้ยจะไม่เปิด เอ่อ เทพน้ำ ซึ่งเนี่ยตอนนี้ก็ปล่อยมาแล้วคือเทพน้ำมาเพชรหน้า แต่ว่าไปดูลีกมาก็คือ อืม คิดหนักกว่า เอาจริงๆหมายถึงจะไปปลดดาวหรือปลดอาวุธอะนะ แต่เนี่ย Neuvillette เนี่ย คือตั้งใจว่าถ้าหลุด rate ก็คือยอมข้ามเลย ก็คือเก็บ roll ไว้ เก็บการันตีไว้ไปให้นางเลย ให้เทพน้ำเลย แต่ถ้าได้ก็โอเค ก็ถือว่าได้มีอะไรทำหน่อยเพราะตอนนี้คือปั้นหมดแล้ว เสร็จแล้วอะ เออ มา ตอนนี้เปิดไปประมาณ สี่สิบสาม โล อ่ะ เหมือนลืมลงคลิปมานะ ไม่เป็นไร แต่ว่าจะบอกว่า ตุปงอ่ะ เอ้ย ปูจงอ่ะ ตอนแรกก็จะเปิดเล่นเว้ย เดี๋ยวนะ คือดูดิ เปิดประมาณสักสามสิบกว่าโลมั้ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เนี่ย ประมาณสามสิบกว่าโลอะ แล้วอยู่ดีก็ปูก็ออกมา กลายกลายเป็นว่าตอนนี้ปูซีสองแล้ว คือสบายสบายเลยตอนนี้ แม่ง คือคือตั้งใจหาเฟมินิสไง แต่มันลั่นไล่ก่อนไง มาทุกคน เดี๋ยวขอนับรวมกันอีกรอบ ลืมละ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ สีดาวก็ไม่ต้องแล้วแหละ เพราะว่ามีหน่วยแล้ว ครูเต่าก็เปิดแล้ว โฮมาก็เปิดแล้ว แต่อาวุธไม่เปิดแน่นอนแหละ เป็นคนไม่ค่อยเปิดสายอาวุธอะ เปิดตัวอวยเท่านั้น อวยสุดๆอะถึงจะเปิด มา หกสิบ ออกทองเลย ไม่เว้ย ไม่มีลุ้น อืม ไม่มีลุ้น ไม่ต้องลุ้นสีดาว แต่ลุ้นสีดาวนอกตู้นะ นอกตู้นะ ขวางอยู่นะ คินาระ เชื่อนะ อ่านว่าอะไรนะ คินานะ คินานะ ถูกไหมวะ เออ ช่างมันเถอะ จำชื่อไม่ค่อยได้ อ่า มา มา เดี๋ยวนี้เมื่อกี้เท่าไหร่นะ หกสิบ เอ๊ะ ห้าสิบ อ่า โอเค อันนี้ เมื่อกี้หกสิบ อันนี้เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ เนาะ การันตีได้ทุกคน มา เอา โอ้โห ไอ้เหี้ย ลึก ลึก ขอ ซี หนึ่ง มีมั้งไหมมีให้กูลุ้นมั้งไหมเพื่อน แปดสิบเอ็ดแปด แปดสอง โอ้ว้าวเร็วชิบไม่ให้กูลุ้นเลยเหรอ คือจริงๆแล้วที่จะเปิด Neuvillette เนี่ยคือไม่ใช่อะไรหรอกมันเท่สองคืออยากหาอะไรใหม่ๆอ่ะ แต่พี่อีกคนหนึ่งที่ก็ได้มาตู้หลังนึงคือไม่เปิดแน่นอนเพราะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ไม่ค่อยชอบท่าน้ำแข็งด้วยแบบอันนี้คือหนึ่งแหละหมัดนึงก็แบบไปคล้ายกับ เฮโซอีกมันก็มันไม่ค่อยมีอะไรที่มันดูใหม่อ่ะ มันไม่เปิดนะ โอเคถือว่าได้ แต่ยังไม่หมดนะยังเหลืออีกแปดโลต้องมาลุ้นว่า ซี หนึ่งหรือเปล่าเพราะไม่เคยได้เลยตั้งแต่ปูตั้งแต่แพทหนึ่งจุดหนึ่งที่แบบไม่ไม่ไม่ได้เปิดช่องทีได้ตอนนั้นไม่ไม่ได้อีกเลย อ่ะมา แปดสิบสาม แปดสิบสี่ โหไม่มีเอาสี่ดาทุกตัวเลยจ้ะเนี่ย สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด เอ๊ะสี่สิบแปดเหรอ แปดสิบแปดแปดสิบเก้าไม่น่ารู้เลยเหรอวะ การไม้เป็นไปไหนนะคุณ ไม่ได้มีฟาร์มอะไรที่อะไรเลย ต้องจัดทีมยังไงเนี่ยคือไม่ได้ศึกษาเลยเว้ย
Perhaps we could take a walk by a riverbank or somewhere similarly fluvial.
ตัวนี้มันต้องมีลูกอ่ะ เอ่อ ใช้นี่ได้ปะ อ่าได้แหละมั้ง
I won't hold you back. Much.
เรียบร้อยครับทุกคน ก็ ขอไปฟาร์มก่อนนะภายหลัง ไม่ได้ฟาร์มที่อะไรเลย ส่วนไหนก็ของก็มาแผ่นนี้นี่แหละเนาะ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับผม บ๊ายบาย เหนื่อยอีกแล้วเราโอเคสวัสดีครับเดี๋ยวผมมาอัปเดตข่าวให้ว่าผมไปเปิดอาวุธและได้มาด้วย นี่ผมได้มาแล้ว แต่ก็นะไม่ได้อัพอะไรมาเลยไม่ได้ฟาร์มอะไรมาเลย แล้วคือเปิดไว้ประมาณเจ็ดสิบกว่าโลได้มั้ง เจ็ดสิบสี่ได้อะนะอัปเดตยังวะ นี่ไงเดี๋ยวนะรับก่อน เอ่อ หนึ่งสอง อันนี้สอง อ่าไม่ใช่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสาม สิบสอง สิบสองสิบสองห้าแล้ววะ เจ็ดสิบอ่าเจ็ดสิบแล้วก็นี่อีกสองเมื่อกี้อีกสองก็คือเจ็ดสิบสี่โลเจ็ดสิบห้าโลออก คือก็นะ เล่นเรื่องมาโอ้โหโคตรรักเลย ถือว่าคุ้มนะครับก็มาอัปเดตแค่นี้แหละ ตัวละครก็ได้นี่ก็ได้ แล้วเทพน้ำอ่ะจะดีเหรอ กลัวแบบเลทมากเลยตอนนี้ เพชรก็เหลือแค่นี้แล้วอ่ะ
Melusines are beautiful creatures.
เนี่ยรู้แค่เนี้ย ก็ไปแล้วครับบ๊ายบาย
They are the pride of Fontaine.